แต่หูนี่นะสูงสามสิบเมตรนะหูนี่ มันเป็นน้ำย้อยมาปุ๊บเนาะแล้วมันคล้ายๆคือนวดเร็วมาแต่ไกลนะ คน วันนี้เขาอยู่ที่ถ้ำนางแอ่นนะ ถ้ำนางแอ่นนี่อยู่แขวงขมวนห่างจากท่าแขกนี่สามกิโลนะประมาณนี้แหละ แล้วก็ เข้ามาจากเส้นทางที่สิบสองกะ หนึ่งกิโลแค่นั้นนะ เดี๋ยวให้น้องคนพาเที่ยวนะ น้องคนเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ อันนี้น้ำตกมาได้ใช้น้ำตกนี่
น้ำตกนี่มาจากในถ้ำมีสายน้ำที่อยู่ในถ้ำ และมีฝายกั้นไว้เวลาฝนตกน้ำไหลคือน้ำจะเต็มฝายและระบายออกมาเป็นน้ำตก
อ๋อ วันนี้ช่วงหน้าฝนนี่ไปเที่ยวได้บ่
เที่ยวได้ตลอดปีเลย
อ๋อน้ำนี่น้ำบริสุทธิ์เลยเนาะ
น้ำบริสุทธิ์เลยใสสะอาด
อ๋อ น้ำเย็นเลยอ่าไปไปน้องน้องพอจะพาขึ้นไปบ่นี่ อ่าไป อ่า อ่าโธ่ ว้าว อ๋อ โอ้ ปากถ้ำในสูงจังแมต
อ่าปากถ้ำนี่สูงประมาณสามอ่าสี่หรือห้าเมตรเลยแต่ปากถ้ำนั้นนั้นจะใหญ่กว่าด้านนี้สองเท่าปากถ้ำนั้นนั้นจะใหญ่กว่าด้านนี้เพราะว่า
อ๋อมันเปิดเอาล่มมานะล่มมาได้พี่เนาะ
เนี่ย
อ๋อ โอ้บทบทไปข้างนอก เป็นระเวิงระวางโอ้คนไทยก็มาหลายได้เท่าที่เห็น
คนไทยเป็นหลายกว่าคนลาวอีก
อ๋อ ถ้ำนี้อันอันเปิดได้จักปีแล้ว
ถ้ำนี้เปิดมาได้ประมาณสามสิบปีแล้วแต่ปีค้นพบตั้งอ่าปีค้นพบเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
โอ้
แต่แม่น
อ๋อพันเก้าร้อยสิบเจ็ดก่อนสงคราม
หมดสงครามโลก
โอ้โถโถโถ
แต่เพิ่งมาเปิดถ้ำเมื่อปี
เออสบายดีสบายดี เออ
แต่มาเปิดถ้ำเมื่อปีหนึ่งพัน
เออ
เก้าร้อยเก้าสามประมาณสามสิบปีนี้แล้ว แต่ค้นพบปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ผู้ได้คนพบนี่
เป็นเจ้าฝรั่งเศสที่มาค้นพบถ้ำครั้งแรก
อ๋อสงฝรั่งปกครอง
แม่สูงฝรั่ง
โอ้อ่าใช่ ปาดโถอลังการวะ เออ ทางจากอันเส้นทางที่สองนี่ก็กิโลเมตรเดียวเนาะ อ๋อ ไปไปไปแบบนี้ อืม ไม่เคยมาจะเคยได้เอาก็ได้ อืม โอ้โห ว่ามันพับรถอันนี้ <laughs> อืม เอ้า มันยังคือมีสารพี่เดียว
ตัวนี้จะเป็นอ่ารูปปั้นของเจ้าแม่นางแอ่นหรือว่านางสุมนทา
อ๋อที่
ก่อนที่จะได้ชื่อว่าถ้ำนางแอ่นนี้ย่อมาจากชื่อของผู้หญิงชื่อว่านางแอ่น
อ๋อ
หรือว่ามีบ่าวสาวที่ได้มาแอ่นมาลมกัน
อ๋อแม่แอนแม่แอนมาคุยกัน
ก็เลย แม่ แม่แอ่นมาลมกันเป็นถ้ำแห่งความรักอมตะระหว่างบ่าวสาวเมื่อสมัยแต่ก่อนที่ได้มาฮักกันหรือว่ามาแอ่นมาลมกัน
แม่แอนลง อ๋อ อันนี้เสียเนาะ
นี่คือรูปปั้นของเจ้าแม่นางแอ่น
อันนี้อันนี้เคิงสุดเพิ่นมาถวายบ่นี่หรือจังได
ชุดมาถวายจากคนไทยที่เขาเจ้ามาถวายให้เจ้าแม่นางแอ่น
อ๋อ <laughs> สุดบ่จะแม่นพุ่มพวงเอารถเออไปไปไปกัน
ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวชมภายในถ้ำนางแอ่นขออนุญาตขออย่าง
อ๋อขอ
ปกติเป็นเที่ยวชมถ้ำเพิ่นมานะประมาณนี้
อ๋อ
เอาได้เลย
โอ้ อันนี้เพิ่นบอกการเรียบร้อยเนาะ
เลย
ไปบาดนี้อ๋อเป็นไฟนี้คือตกแต่งเอาเนาะเดินสายไฟเข้ามาเลยเนาะ
โดย เดินไฟมาจากนอกเลย
อันนั้นสายไฟ วายว่ามันพับเอารถนี่เชียว อ๋ออันนี้คือคือขุดอีเพื่อมันลงพอดียางเนาะ
อ่าแม่พุดลง <laughs> พออย่างเลย
ถ้าถ้าว่าเฮาเฮาเฮาเข้ามาเลยปุ๊บนี่ประมาณเพียงนี้เด้ถือว่าเฮาได้กงโกะมา
โดยแม่แหละ อ่าเฮ็ดถ้ำเพิ่มเติมคือเดินไฟเข้ามาและเฮ็ดทางเดินให้เดินเที่ยวชมแบบสะดวกสบายก็เก่า
อ๋อ เอาดิ โอ้เพิ่นขุดลงอีกประมาณแปดสิบเซนถึงเฮาจะย่างได้นะ
เลย
ถ้าว่าเฮาก็ถ้าว่าบ่ขุดนี่คือเฮาเฮาย่างมาบ่ได้เด้อ้าวไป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  ว้าว เฮ้ยเย็นว่ะ
เย็นมีลมสบายเลยเพราะว่ามันเป็นถ้ำทะลุมีอากาศสะดวกสบายและมีไฟสว่างตลอดทางเลย
อ๋อ โอ้โหเวลาเข้ามาปุ๊บนี่เขาบ่ให้จับได้แม่นบ่
อ่า
บ่ให้จับหิน
ให้ให้จับเพราะว่ามันบ่แม่นหินงอกหินย้อยส่วนเป็นหินงอกหินย้อยคือห้ามจับเพราะว่ามันจะหยุดการเจริญเติบโตการงอกการย้อยของมัน
อ๋อ แม่นแม่นแม่น แม่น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 โอ้โห โอ้ ลึกเลยเนาะอลังการเดี๋ยวนี้จะซื้อนะนี่จะซื้อเดี๋ยวมื้อนี้มา <laughs> มาเบิ่ง
ถ้ำนี้เป็นถ้ำอ่าภูเขาหินปูนทั้งลูกเลยเป็นผา
โอ้โห โอ้ภูเขาหินปูนโอ้ยาวภูเขาหินปูนยาว
อืม
โอ้ โอ้โห โธ่ บางนี้กว้างเนาะ
ส่วนด้านนี้จะเป็นอ่า รูปหินห้างกายของท้าวเซียงเลียบผู้เป็นสามีของนางแอ่น
นี่นะ
แม่ที่เป็นผัวของนางแอ่น คือแต่ก่อนจะมีพระฤาษีองค์หนึ่งมาประทับจำศีลภายในถ้ำแห่งนี้เป็นประวัติของถ้ำแน่เลยแต่ก่อนจะมีพระฤาษีองค์หนึ่งมาประทับจำศีลภายในถ้ำแห่งนี้อ่าจนหลายปีต่อมาพระฤาษีผู้เป็นอ่าพระฤาษีตาไฟชื่อของท่าน
อ๋อ อันนี้
จึงได้เก็บนางแอ่นมาเลี้ยงเป็นลูกสาว
อ๋อ
และเมื่อนางแอ่นใหญ่หรือว่าเติบโตเป็นสาวแล้วก็สีสวยสดงดงามคือนางฟ้าลงมาเกิดเลย
อ๋อ
ชื่อเสียงความงามของนางแอ่นนั้นดังก้องซ่าลือไปไกล
เอ
สิมีชายหนุ่มหลายๆคนยังมาเบิ่งด้วยตาตัวเองงามสมคำล่ำลือซะบ่
อ บ้านนั้นผู้เออไปซะไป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 อ๋อเป็นเป็นเป็นเรื่องเล่าเนาะ
เลย เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานความฮักระหว่างบ่าวสาวเมื่อสมัยแต่ก่อน
อืม
มีสองทางย่างเที่ยวชมคือทางที่หนึ่งนี่ไปทางจุดชมวิวหรือว่าจุดโหนสลิงจุดแรกเพราะว่ามีกิจกรรมโหนสลิงนำ
อ๋อบ่ได้เฮาเลือกบ่มีสองทางเฮาเลือกบ่
แม่นส่วนทางนี้ไปทางอ่าท่าเรือหรือว่ามีสายน้ำที่สามารถล่องเรือมาได้
จักจักจักแมตไปตัวนี้ไป
ทางนี้ไปบ่ไกลปานใดประมาณร้อยกว่าเมตรส่วนทางนี้ก็ประมาณซ้ำกันเลย
ร้อยแมต เฮาสิไปตัวใดก่อน
อ่าไปเส้นทางที่หนึ่งก่อนเลย
อ่าไปทางที่หนึ่งก่อน โอ้อลังการดีเนาะ โอ้ โอ้ตามสถิติที่มานี่คืออันน่ะแขกไทยจะมาหลายเนาะนักท่องเที่ยวไทย
ใช่ใช่ขนาดเลยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ได้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เลย
คนบ้านเฮาบ่ค่อยมาบ่ได้ธรรมชาติบ่
น้ำย้อย น้ำน้ำย้อยมาจากธรรมชาติเลยเพราะว่าอยู่ที่นี่
อันตลอดยังตลอดฝนบ่น้ำย้อยนี่
อ่ามีเฉพาะช่วงช่วงหน้าฝนแม่
หน้าฝนหน้าฝน อ๋อมันอั้งเนาะ
เลย
เวลาพูดแล้วฝนตกใส่มันอั้ง
อันนั้นแล้วนี่คือบ่มีน้ำหยดน้ำย้อยแบบนี้บ่มีเลย
โอ้มงเดินความอลังการ เนาะ โอ้ ทุกคน อือ
การฝนตกนี่คือตามนี้จะเป็นน้ำไหลมาเลย
อ๋อในสงน้ำฝนได้
แม่
ไหลไหลลงพุ่นเลยเนาะ
น้ำไหลตามหน้าดินนี่ไปเลย
อ๋อ อันนี้ทำนางเอ็นนางเอ็นเนาะ <laughs> เฮาบ่เคยเห็น อืม อันนี้ใต้ไฟตลอดแนวเลยเนาะ
ไฟสุดถ้ำเลยคันบ่มีไฟ
คอนมีไฟเนี่ยมันมืดๆเลยเนาะ
แม่มืดมาเลย
ว้าว
ส่วนทางเส้นนี้จะเป็นทางขึ้นไปจุดโหนสลิงจุดแรกนะครับอ่าเป็นจุดชมวิว
อ๋ออันนี้มีหูมีหูคนไปเทิงพุ่นเนาะ
แม่ขึ้นออกไปจะเป็นปล่องออกไปเป็นปล่องหน้าผาที่สองแบบวิว
อ๋อ
สูงจากหน้าดินขึ้นประมาณสามสิบกว่าเมตรได้
พุ่นได้
เลย สูงจากหน้าดินประมาณ
บัดนี้ผานี่ก็สูงจากนั้นนี่จากจากแมตก็โตผาเลยนี่
อ่า ผานี่ยังบ่ได้มาแทกเลยยังบ่ได้ข้อมูลปานใดเลยเพราะว่า
โอ้มันสูงเนาะ แต่หูนี่นะสูงสามสิบเมตรนะหูนี่
แม่
เห็นบ่
หูปล่องปากถ้ำจุดโหนสลิง
อ๋อมีกิจกรรมหลายอย่างเนาะ
มี
อันนี้เนี่ยเขาจะเติมเอานี่เนาะนี่บันไดนี่เนาะ
โดยเฮ็ดเพิ่มเติม
เออขั้นขั้นบ่เติมบ่ได้นี่คนขึ้นบ่ได้
โดย
อ๋อ โอ้โห โอ้เป็นหูเข้าไปได้ นะ ปา โถ โอ้ยางกับมือเติบเนาะ ปาโถ อ๋อ อันนี้เนาะอันนี้จุดโถสลิงบ่
แม่นละ
อ๋ออันนี้ใส่สลิง
โดยนี่คือสายสลิงอ่าเป็นจุดโหนจุดแรกเพราะว่ามีสลิงสี่เส้นและมีเจ็ดฐานคือโหนอ้อมเลยหน้าทำแม่นนี่
อ๋อ โอ้ อันนี้ วันนี้ใช้ใช้ทางมาซะ ทางมาแต่แขก
โหนจาก ทางมาตะแคกจากด้านซ้ายมือนี่
ซ้ายมือนะมาแต่แขกเนาะ อ๋ออันนั้นเสียงรถบ่
แม่นแหละ อยู่ไกลๆฝาที่มีห้องเนี่ย
อันนั้นพายังพุนพุนพายังนะ
ฝาที่หน้าอ่าอ่าหน้าถ้ำอ่ะ
แม่นตัวละ
แม่นละ
พายังเสร็จ
บ่หมูซื่อเลย
บ่โหเนาะมันหลายผาเนาะ
โดยมีผาหลายขนาด
อ๋อโธ่ ผีลึกเนาะ คุณพูดเลยเดี๋ยวพูด ข้างหลังได้ยินเสียงโง่เสียงเสียงมันก็โลงโง่นะ พระเจ้าอันน่ะ เลี้ยงโง่ เออว่ะ อันนี้ขี้ขี้จากนี้นี่สลิงตัวนี้นี่อันน่ะจักแมตนี่
อ่าสลิงเส้นทบิดนี่ ร้อยห้าสิบเมตร
อ๋อเหรอ
เลยและต่อไป
วันนี้สลิงเท่าไหร่
ฮะ
ขายอันนั้นสลิงนี่
อ่าค่าสลิงหมออ่าคนละหนึ่งอ่าคนละแสนห้า
อ๋อคนละแสนห้านึง
เลยคนละแสนห้าคิดเป็นเงินไทยประมาณสามร้อย
อ๋อ ประมาณแล้วกัน ร้อยกว่าบาทนะ
เลย
ร้อยกว่าบาทนึงเนาะบ่แพง
โอเค
ถ้าพี่น้องทางไทยมานะถือว่าได้เปรียบนะ คือค่าเงินบาทตอนนี้ก็คือแพง อ่าร้อยบาทต่อ หกสิบห้าพัน ก็ตกอยู่สองร้อยกว่าบาทเนาะ
ตกอยู่สองร้อยกว่าบาท
นะสองร้อยกว่าบาทก็ได้ขี่สลิงแล้ว อ้าว วันนี้เส้นทางที่สองนะบัดนี้ เส้นทางที่สองนี่ก็ ก็จะเป็น
อ่าเดินลงข้างล่างเลยครับ มาแม่มาแม่เดี๋ยวลงนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ เอา พี่น้องทางไทยก็มาเนาะ มาจากจังหวัดไหน
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์อำเภอไหน
อำเภอห้วยเม็ก
อำเภอห้วยเมฆมาพี่เจ้ากันเนาะโอ้
ชมครับ
เออดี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  โอ้
อยู่นี้จะเป็นบ่อนส้มแบบริมน้ำเลย
เอ้าคือมีมีน้ำเนาะ
แม่นมีน้ำน้ำนี่ลึกประมาณสามถึงสี่เมตรได้
เออ โอ้
ล่องเรือเข้าไปเลยอ่าแห้งสุดคือเหลือประมาณสองเมตร
มีแห้งบ่ อ๋อก็ยังลองเฮอได้เนาะ
เพราะว่าด้านนี้ ล่องเรือได้
โอ้มีน้ำนะเนาะน้ำงามได้
เลย
โอ้
ที่สามารถล่องเรือเข้าไปตุ้มปากถ้ำด้านทิศตะวันตกได้
อ๋อวันนี้อันอันราคาเฮือได้เท่าไหร่ซื้อ
อ่าคนละหนึ่งแสนกีบ
อ๋อคุณเอาหนังสือกีบเนอะ อ๋อ คนละหนึ่งแสนกีบเนาะ อ่าพูดหนึ่งแสนกีบนี่มีผู้พายเฮือให้เนาะ
มีคนพายให้หรือว่าจะพายเองก็ได้เฮาสิจัดเรือคายักให้พายเองแต่พนักงานเขาต้องไปนำสตาฟ
อ๋อแมนต้องต้องไปดูแลเนาะเพราะว่าต้องเสียลงในเวทแล้ว ยันเฮือความเมื่อยังเนาะอันนี้มันยังไง
เนี่ย นี่เป็นบ่อนนั่งสมาธิของพระฤาษีผู้เป็นพ่อของแม่ที่เก็บแน่มาเรียชื่อของท่านชื่อว่าพระฤาษีตาไฟ
บ่อนนั่งสมาธิ อ๋อ อันนี้ได้
เลย
โอ้อลังการเนาะบ่มันห้องโถง แบบพระราชวังเลยนะนี่ อ๋อ อันนี้บ่อนพนังเนาะเนาะมันวะ
เลยเป็นบ่อนพระนั่งสมาธิที่เข้ามาจำศีลเป็นองค์แรก
อ๋อดอดฤาษีมานั่งสมาธิอยู่นี่ อ๋อ โอ้ ห้องโถงอลังการเลยว่ะ <laughs> บ่เคยมาว่ะ อืม โอ้โห
ส่วนรูปหินป้ายที่มีสีป้ายสีขาวติดไว้นั้นเป็น
เอ้า เป็นจะบ่คือคนนอนแท้
รูปหินของพระฤาษีมีหน้ามีตาและมีหนวดยาวลงมาแม่
เออเออ เฮ้ย
แนมจากทางเท่งนี่จะเห็นเป็นคือ
เออ
หน้าเป็นสีหนวดแม่เลย
แบบคือยังนอนอยู่นี่นะ หมดเลยทุกคนเฮ็ดให้เบิ่งก่อน คุยจังนอนแบบนี้แหละ แบบนี้แหละ เออ เอ้าเป็นขี้หินเนาะแต่เป็นรูปคน อ๋ออันนั้นบอกกับเจ้าอันอันพายเฮอนะ
โดยนั้นเป็นเรือคายักที่สามารถพายเองได้
อ๋อพายเองอ๋อ
โดยคือนักท่องเที่ยวสามารถพายเองได้เลย
มี มีแต่ฝรั่งเนาะไทยเนาะ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนจังหน่อย โอ้ อ๋อ อันนี้พายเองเนาะอันนี้
แต่ต้องมีพนักงานเข้าติดตามไปนำ
โอ้ประกบนำเนาะยานมาเฮือความเฮือหยังอุบัติเหตุเนาะ อ๋ออันนี้เฮือคายักบ่หยังเฮือหยัง
โดยนี่เป็นเรือคายักที่สามารถพายเองได้
อ๋อเฮือคายักนี่คือหนังได้สองคน
ส่วนเป็นเรือพลาสติกสองแบบนั้นเรา
อ๋อ
เป็นคนพายให้นั่งได้ลำละสี่คน
อ๋อ เราสี่คน อ๋อ
นี่เป็นหินนวดของพระฤาษี
อ๋อหินนวดพระฤาษี อ๋อ มันเป็นน้ำย้อยมาปุ๊บเนาะแล้วมันคล้ายๆคือนวดเร็วมาแต่ไกลนะ อ๋อมัน มันก็มีมันก็มีเรื่องเล่าเรื่องอย่างนี้เนาะ
โดยมีเรื่องเล่ามีประวัติ
อ๋ออันนี้ลงได้เรื่องเนาะ
โดยลงไปใกล้ๆริมน้ำเลยสะพานน้ำเลย
อันนี้คืออันเจ้าหน้าที่เท่านั้นเนาะ อ๋อเจ้าหน้าที่ไฟเฮอตาม อืมไปแล้วผู้ที่อันน่ะดูแลและสัมปทานนี่เป็นคนลาว
คนลาวเป็นคนลาวที่มีชื่อเสียงอยู่เมืองแขก
โอ้ อาดีเจอ ดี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 อ่ะดีเจอน้ำเพิ่นนะเพราะบอลที่อ่าถ้าเฮาเล่นนี่เป็นของคนลาวเฮา นะไม่ได้เป็นของต่างประเทศนะ <laughs> โอ้ อันเด็กน้อยก็อันขี่ได้บ่เหือน
เด็กน้อยก็ขี่ได้
ขี่ได้เนาะ
อ่าเด็กน้อยไล่สองคนต่อปีหนึ่งสองคนต่อปี
อ๋อ
คือคนละห้าสิบพันกีบ
อันเด็กน้อยจักปีจังขึ้นได้
อ่า ขึ้นได้ตั้งแต่ห้าปีขึ้นไป
อ๋ออันขี่เหือนนี่ได้ อ๋อ โอเคโอเคซะ เออ อ๋อทั้งเทิงพุ่นกับแม่นนี่เนาะ ทั้งเทิงพุ่นกับแม่นนี่เนาะ
เลยด้านนั้นเป็นคือทางลงมาเมื่อกี้
ฮะ อ๋อฮะ อ๋อ เขาลงมาแค่นี้นี่เนาะโอ้ไปมาหลงเนาะคันมันบ่มีไกด์นี่ก็ทำไม คันบ่เคยมานี่ก็หลงเลยเนาะ โอ้ใหญ่เลยมองนี่จักแมตนี่ประเมินมึงดู มองนี่โถงจักแมตนี่
ความกว้างนี่บ่
อืม
โอ้ประมาณสิบกว่าเมตรได้
อ๋อ อ้าวตัวนี้ฝั่งนี้หาฝั่งนี้นะเขาว่าระดับเศร้าไปเมตรหรือสามสิบ มันกว้างเด้
เลย
โอ้โหแต่มันซอกซอกแซก โอ้เข้ามาแล้วมันเหมือน จักเหมือนอย่างนะ อลังการเลยปะ
อลังการ
โอ้ พิลึกพิลึกพิลึกนี่
คือทุกอย่าง เป็นธรรมชาติหมดเลย ที่เพิ่มเติมคือเฮ็ดอ่าทางย่างเที่ยวชมนี้และแหล่งไฟเข้ามา แต่ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย
อ๋อ
ธรรมชาติสร้างมา
คือปรุงแต่งตั้งแต่ทางเข้าทางขึ้นเนาะ
เลย
นี่คือเฮ็ดเฮ็ดเธอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะ ถ้าเที่ยวแบบง่ายๆก็คือเฮ็ดทางใด เฮ็ดห่าวนี้ห่าวจับ แล้วก็เสื้อไฟเพื่อให้นักท่องเที่ยว อ่าได้เห็นหุ่งแล้วก็ถ่ายรูปงามนะ โอ้ โอ้อลังการเลยหมดตัวนี้หมดนี่เนาะ
เหนื่อยมีแต่
อ๋อ
ไปอยากลงไปเบิ่งท่าเรือก็ได้
อ๋อท่าเรือไปว่าท่าเรือด้วยบนนี้ อืม โอ้โห
ไปเบิ่งท่าเรือบ่
หืม ท่าเรืออย่างนั้นบ่อ๋อหมองจุดจุดไปเรือนะบ่
ปล่อยเรือ
บ่บ่ส่งก็จ้ะ บ่เพิ่นก็เอาเอาเลยก็ได้อันนี้คือปากถ้ำนะทุกคนนะนี่ ปากถ้ำนี่ นี่ อ๋อน้ำนี่เพื่อจะให้ปิดน้ำตกนะ เขาเจ้าจะอาณาเฮ็ดเฮ็ดร่องระบายน้ำมาเลยนะเฮ็ดเป็นเสามาเลย เหมือนกับอ่างอัน อ่างน้ำมันน่าแช่งบ้านเฮานะเฮ็ดมาปุ๊บแล้วตกพุ้นให้มันเป็นน้ำตกเลยนะ โอ้ว่ะ ผู้คิดนี่ก็ห้วยนังการบ้านถึงเติบเลย <laughs> ผู้สิมาเฮ็ดนี่ก็ได้ อันนี้เป็นอ่างน้ำที่กั้นไว้เพื่อน้ำมันไหลไปพุ้นไหลไปแห้งไว้สั้นๆจะไป โอ้ เด้ โอ้เย็นได้ทุกคนเลย เย็นเย็น อืม ว้ายมาเนี่ย โอ้ ได้ยินเสียงน้ำเลย บัดนี้มีห้องพักบ่อยู่นี่กะ
อ่าบ่อนพักให้นักท่องเที่ยวพักคือยังสร้างบ่เสร็จคือว่ายังบ่แล้ว
อ๋อสร้างมาแล้วโอ้เนาะ
อีกประมาณสองสามเดือนต่อหน้า
สองสามเดือนข้างหน้าเลยถือว่าได้พักเศร้าๆเลยเนาะ อ๋อคือมาละกลับเลยเนาะมาเที่ยวละกลับไปนอนมื้ออื่น
อ่าแค่มาแล้ว เที่ยวที่นี่แล้วไปพักที่ท่าฝรั่ง เพราะว่าท่าฝรั่งเพิ่นมีบ่อนพักมีบ่อนเช่า
อ๋อ เออแม่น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 อันนี้ทางทางเนาะทำนะเด้ ลมลื่นดีเด้เด้ อ๋ออันนี้นี่ น้ำอันนี้มันต้องมาได้พุ่นเนาะต้องมาไกลบ่
บ่ไกลประมาณ สามสิบกว่าเมตรเลย
อ๋อ สามสิบกว่าเมตร โอ้
ระบายมาเป็นน้ำตก
โอ้ระบายมาเป็นน้ำตกเลยเบิ่งทางพี่ก่อน เด้ มาเด้ทุกคนเลย ว้า เด้ โอ้ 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 อ่ะ สะอาดสะอาดดีได้นี่ ว้าว อืมเรียบร้อยบัดนี้เนาะโอ้ยฝนกระตกบัดนี้ เอาขอมกครับเยอะขอมกครับเยอะ
เลยต้อง
อ้าวเอา
ถ่ายด้วยไม่ใช่ต้นไม้
โดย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  ฝนตกทุกคนเลย นี่คือถ้ำนางแอ่นนะ ผู้เลยยังไม่ได้มาเที่ยวได้นะทุกคนอันนี้พลาดมาพี่ก็เก็บบรรยากาศเพื่อทุกคนได้เบิ่งนะเอาพบกันในวิดีโอต่อไปไปตากอันนี้เลยทุกคนเลยฝนตก